เรื่องเล่าสยอง นี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวชวนขนลุก ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญฟังเรื่องเล่าในวันนี้กันครับ ตอน วิญญาณแค้นในหอนางโลม
ในยุคเอโดะอันรุ่งเรือง หอนางโลมโยชิวาระเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแสงสีและความบันเทิง แต่ภายใต้ความงามและความหรูหรานั้น กลับซ่อนความเศร้าและความแค้นเอาไว้ ยูริโออิรันผู้เลอโฉม เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มมากมาย แต่เธอมีใจให้กับเรียวชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีงาม แต่ฐานะยากจน ในยุคเอโดะนั้น โออิรันไม่ได้เป็นเพียงหญิงขายบริการ แต่พวกเธอคือศิลปิน และผู้ให้ความบันเทิงชั้นสูง พวกเธอได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดในด้านต่างๆ เช่นการเต้นรำ การเล่นดนตรี การเขียนบทกวี และการสนทนา พวกเธอมีค่าตัวสูงมาก และลูกค้าของพวกเธอส่วนใหญ่เป็นขุนนางและพ่อค้าผู้ร่ำรวย ความรักของยูริและเรียวถูกขัดขวางด้วยความแตกต่างทางฐานะ เรียวถูกบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวของตระกูลร่ำรวยเพื่อผลประโยชน์ ยูริเสียใจและแค้นใจมาก เธอสาบานว่าจะแก้แค้นชายคนรัก และทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำลายความรักของเธอ ด้วยความแค้นที่สุมอก ยูริเริ่มวางแผนแก้แค้นอย่างเลือดเย็น เธอใช้เสน่ห์ของโออิรันล่อลวงชายคนรัก และคนรอบข้างให้มาติดกับ เธอค่อยๆทำให้พวกเขาพบกับความหายนะทีละคน โดยใช้ความรู้ด้านศิลปะ และการวางแผนที่เธอได้รับการฝึกฝนมา แต่แล้ว ในคืนหนึ่งที่พายุโหมกระหน่ำ ยูริถูกพบเป็นศพในห้องของเธอ ร่างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ราวกับถูกสัตว์ร้ายขย้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าเธอถูกฆ่าโดยวิญญาณร้าย แต่ความจริงแล้ว เธอถูกฆ่าโดยชายผู้หนึ่งที่เธอเคยปฏิเสธความรัก ชายผู้นั้นต้องการครอบครองความงามของยูริ แต่เมื่อไม่ได้ดังใจ เขาจึงลงมือฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยม เรื่องราวของยูริ กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เรื่องราวของโออิรันที่ถูกฆ่าตายด้วยความแค้น และกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่คอยหลอกหลอนผู้คน หลังจากยูริเสียชีวิต หอนางโลมโยชิวาระก็ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันและความหวาดกลัว มีข่าวลือว่าวิญญาณของยูริยังคงวงเวียนอยู่ในหอนางโลม คอยหลอกหลอนและแก้แค้นผู้คน ฮานะเกอิชาฝึกหัดคนใหม่ เธอมีดวงตากลมโตและใบหน้าอ่อนเยาว์ แต่แฝงไปด้วยความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็น เธอได้ยินเรื่องราวของยูริจากปากของโอคามิเจ้าของหอนางโลม โอคามิเป็นหญิงชราที่มีใบหน้าเหี่ยวย่น และดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอเตือนฮานะว่าอย่าเข้าไปในห้องของยูริ ห้องนั้นถูกสาป โอคามิกล่าวเสียงสั่นเครือ วิญญาณของยูริยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นเต็มไปด้วยความแค้น แต่ทำไมล่ะคะ ฮานะถามด้วยความสงสัย ยูริถูกฆ่าตายด้วยความแค้น โอคามิถอนหายใจ วิญญาณของเธอไม่ยอมไปสู่สุคติ เธอต้องการแก้แค้น โอคามิเตือนฮานะว่าอย่าเข้าไปในห้องของยูริ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของฮานะ กลับทำให้เธอฝ่าฝืนคำเตือน ในคืนหนึ่ง ฮานะเข้าไปในห้องของยูริ ห้องนั้นมืดมิดและเย็นเยียบ ราวกับไม่มีชีวิตอยู่ เธอพบกับชุดกิโมโนสีแดงสดที่ยูริเคยสวมใส่ เมื่อเธอสัมผัสชุดกิโมโนนั้น เธอก็รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง และได้ยินเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหู เจ้ากล้าดีอย่างไรมาเหยียบย่ำห้องของข้า ฮานะตกใจกลัว เธอพยายามวิ่งหนี แต่ประตูกลับถูกปิดล็อก เธอเห็นเงาของหญิงสาวในชุดกิโมโนสีแดงปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ ใบหน้าของหญิงสาวนั้นซีดเผือด และดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้น เล็บยาวแหลมคมของเธอกรีดไปตามผนัง ทำให้เกิดเสียงแหลมแสบแก้วหู วิญญาณของยูริเริ่มหลอกหลอนฮานะ เธอปรากฏตัวในรูปแบบต่างๆ ทั้งในความฝันและในความเป็นจริง ในความฝัน ฮานะเห็นภาพของยูริที่ถูกทรมาน ภาพเหล่านั้นตามหลอกหลอนเธอไม่หยุด ในความเป็นจริง ฮานะได้ยินเสียงกระซิบ เสียงกรีดร้อง และเสียงหัวเราะที่น่าขนลุก เจ้าจะต้องตาย เสียงของยูริดังก้องอยู่ในหัวของฮานะ เจ้าจะต้องชดใช้สำหรับความผิดของพวกเจ้า ฮานะเริ่มเห็นภาพหลอนของยูริที่ถูกทรมาน ผิวหนังของยูริปริแตก เลือดสีดำไหลออกมาจากบาดแผล ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้น ฮานะรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความแค้นของยูริ เธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมยูริถึงกลายเป็นวิญญาณอาฆาต ข้าขอโทษ ฮานะพึมพำ น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่ได้ตั้งใจ แต่ยูริไม่ยอมฟัง เธอต้องการที่จะแก้แค้น เธอต้องการที่จะทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับความตายของเธอต้องทนทุกข์ทรมาน เธอเริ่มควบคุมร่างกายของฮานะ ทำให้ฮานะทำร้ายผู้คนในหอนางโลม เจ้าจะต้องตาย เสียงของยูริดังก้องอยู่ในหัวของฮานะ ทุกคนจะต้องตาย ฮานะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เธอพยายามที่จะต่อต้านวิญญาณของยูริ แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอรู้สึกราวกับว่ากำลังถูกดึงลงสู่ความมืดมิด ฮานะถูกวิญญาณของยูริครอบงำ เธอเริ่มทำร้ายผู้คนในหอนางโลม เธอเชื่อว่าทุกคนคือศัตรูของเธอ โอคามิพยายามที่จะปราบวิญญาณของยูริ แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุด โอคามิก็ตัดสินใจเรียกเซเม นักบวชผู้มีพลังวิเศษ เซเมสามารถมองเห็นวิญญาณของยูริ และรู้ถึงความแค้นที่เธอมี เซเมพยายามที่จะเจรจากับวิญญาณของยูริ แต่ยูริไม่ยอมฟัง เธอต้องการที่จะแก้แค้นจนถึงที่สุด เซเมจึงตัดสินใจใช้พลังวิเศษของเขา ปราบวิญญาณของยูริ เมื่อวิญญาณของยูริถูกปราบลง ฮานะก็กลับมาเป็นปกติ เธอเสียใจกับสิ่งที่เธอทำลงไป เธอรู้ว่าความแค้นนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ เรื่องราวของยูริและฮานะเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลกระทบของความแค้น ความแค้นอาจนำมาซึ่งความพึงพอใจชั่วครู่ แต่ท้ายที่สุด มันจะนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานที่ไม่สิ้นสุด คำถามที่ยังคงก้องอยู่ในจิตใจของผู้ที่ได้ฟังเรื่องราวนี้คือ ความแค้นนั้นคุ้มค่ากับราคาที่เราต้องจ่ายหรือไม่ หรือว่าการให้อภัยและการปล่อยวาง คือหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังมาจนถึงตอนนี้ สนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ